รู้จะเชื่อ
สน ใช่ครับ
อาจารย์ท่านไหนดี
ใช่ฮะ
นะคะ อาจารย์สุทธิศักดิ์ล่ะคะ
จริงๆแล้วถ้าถ้ามองถึงเรื่องระบบเตือนระบบหนีระบบอะไรเนี่ยเนื่องจากเรามีการซ้อมอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการหนีภัยการอะไรเนี่ยก็ก็เป็นไปตามระบบอาจจะขลุกขลักบ้างอะไรบ้างนะครับก็คงคงไม่น่าจะเป็นอะไรแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่ที่ผมมีความรู้สึกว่าภาครัฐ
ค่ะ อืม
กังวลในเรื่องของนักท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับ ว่าจะไม่ได้รับความสะดวกสบายนะฮะผมคิดว่านั่นคงจะเป็นประเด็นหลักหลักอันหนึ่ง
อ่า ค่ะ อืม
ผมอยากจะให้มองว่าฝรั่งเนี่ยเขาคุ้นเคยกับภัยพิบัติมากกว่าเรา
อืมอืม
ใช่ไหมครับเราเนี่ยแหละไม่คุ้นเคย <laughs> นะครับเราเนี่ยแหละครับไม่คุ้นเคย
ค่ะ
เขาเขาไม่น่ามีปัญหาในการที่จะทำความเข้าใจได้ว่าอันนี้คือคือการป้องกันไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับคือการที่จะดีกว่าเกิด
อืม
นะครับนะในในระบบการเตือนภัยเนี่ยบางทีการผิดผิดมากกว่าถูกกว่าดีอันนี้คือผมยืมคำของอาจารย์เป็นหนึ่งวานิชชัยมาท่านบอกผิดมากกว่าถูกกว่าดี
ค่ะ คือเสียเวลาดีกว่าเสียชีวิตนะคะค่ะ
ใช่แต่ผิดในทางเลวร้าย
อืม
คือผิดผิดไปในทางที่ว่าคิดคิดคิดไว้ก่อนว่ามันจะแย่แต่มันไม่เกิด
อืม ค่ะอืมอ่า
ใช่ไหมครับดีกว่าว่าคิดคิดในทางที่ที่ถูก
ค่ะ ค่ะ
ในทางที่เรียกว่าอะไรฮะในทางที่มันแง่ดีแล้วสุดท้ายมันก็เกิด
ค่ะ อืม
ซึ่งมันไม่น่าจะใช่อย่างนั้น
อืม
แต่นี้ผมผมมีประเด็นเรื่องของ สี่จุดสาม เมื่อวันก่อน
ค่ะ
นะครับที่เกาะภูเก็ตนะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันมันไม่ใช่แผ่นดินไหวธรรมดา
อืม
นะฮะในการที่มันถ้าจุดศูนย์กลางตามที่กรมอุตุเดิมให้ข้อมูลไว้เนี่ย
ค่ะ
เมื่ออยู่บนเกาะเนี่ย
เออ
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะต้องเฝ้าระวังต่อ
คือถ้าเกิดบนเกาะถูกไหมคะ
เพราะว่าจุดศูนย์กลางคือคือประเด็นของแผ่นดินไหวเนี่ยยิ่งอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางเนี่ยความรุนแรงจะยิ่งมาก
ค่ะ อืม
พลังงานจะยิ่งมากไปอยู่ส่วนใหญ่ที่เราเคยเจอเนี่ยมันจะอยู่ไกลๆแล้วมันก็ส่งพลังออกมา
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้จุดศูนย์กลางเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เรา
เออ
นะครับแล้วก็ยิ่งใกล้เกาะภูเก็ตซึ่งมีบ้านเรือนแล้วก็มีสาธารณูปโภคต่างๆอยู่เยอะ
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งเขื่อน
ค่ะ
นะครับซึ่งเราจริงๆแล้วเนี่ยผมผมก็ประหลาดใจมากเรามีเขื่อนอยู่ในภูเก็ตเนี่ย
ค่ะ
อยู่สองเขื่อน
ค่ะ
นะครับที่เป็นของกรมชลประทาน
อืม
นะฮะและห่างจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวของเดิมนะครับซึ่งมีจุด
ค่ะ
locate ไว้เนี่ยไม่ไกลเลย ประมาณหกจุดหก
ประมาณ
กิโลเมตรใกล้ที่สุด
อ๋อค่ะค่ะ
แต่คนกลับไปถามถึงเขื่อนศรีนครินทร์
อา
ซึ่งอยู่ห่างไปไม่รู้กี่ร้อยกิโล
ค่ะ
ผมว่าอันนี้คือผิดละนี่คือผิด
เออๆ อื
ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ม
นะฮะเขื่อนเล็กๆเราจะบอกว่าเล็กก็ไม่ได้เพราะเขื่อนที่สูงยี่สิบเมตร
อืม
น้ำเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรอยู่ในเมือง
อืม
นะครับถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาจะเป็นยังไงมีมันต้องมีการเข้าไป
ค่ะ
ตรวจสอบข้อมูลมีการตามเข้าไปเช็คข้อมูลว่าเป็นอย่างไร
เออ ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆผมเชื่อว่ากรมชลประทานเนี่ยทำงานได้ดีอยู่แล้วคงมีการเข้าไปตรวจสอบไปอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพียงแต่ว่าเราเองในฐานะทั้งประชาชนทั้งสื่อเนี่ย
อืม
ก็ควรจะตามไปดูต่อไปว่าเป็นยังไง นะฮะ
อืม
ภูเก็ตเองเนี่ยจะมีจะมีขุมเหมืองเก่าเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วหลายขุมเหมืองเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเกาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะขาดแคลนน้ำจืด
ค่ะ
เขาจะเอาขุมเหมืองเนี่ยนะครับแล้วก็เอาดินจากเขาเรียกขี้เหมืองเนี่ยนะฮะมากันเอาไว้เพื่อทำเป็นอะไรฮะทำเป็นบ่อน้ำดินที่มากันเป็นเป็นขี้เหมืองเนี่ยอาจจะสูง
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
สี่ถึงห้า เมตร
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดพังขึ้นมาเพราะแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็คือคลื่นน้ำดีๆนี่เอง
อืม อืม
เนี่ยเพราะเพราะขี้เหมืองพวกนี้เวลาเราก่อสร้างเนี่ยเราไม่ได้มีการบดอัดไม่ได้ทำอะไร
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ผมผมยังมองว่าภูเก็ตเนี่ยยังต้องเฝ้าระวังต่อ
ค่ะ
ให้ดี
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งว่าถ้าถ้าจุดศูนย์กลางอยู่ถึงแม้จะอยู่ในเกาะอย่างที่อาจารย์ว่านะครับที่ที่อยู่ใกล้ๆเกาะภูเก็ตหรืออยู่บนเกาะเองเลยก็ตามเนี่ยนะฮะ เราเราเราต้องมีการตื่นตัวมากๆทั้งในเรื่องของการปลูกสร้างอาคารทั้งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
อืมอืม ค่ะ
ที่มาตรฐานจะต้องจะต้องเปลี่ยนไป
ค่ะ
อาจจะเป็นเฉพาะในเกาะ
อืม
เกาะภูเก็ตเนี่ยมีอีกอันหนึ่งก็คือเราจะมีบ้านที่ชอบชมวิวใช่ไหมฮะ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
ก็ไปอยู่ตามหน้าผา
ใช่ค่ะ
หน้าผาเนี่ยเวลาเกิดแผ่นดินไหวขึ้นเนี่ยมันจะมันจะมันจะเป็นลักษณะของของคล้ายๆอาคารสูงที่ยกสูงขึ้นไป
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นการสั่นไหวของหน้าผากับพื้นดินข้างล่างเนี่ยจะไม่เท่ากัน
อ๋อค่ะ
ข้างบนจะสั่นไหวเยอะกว่า
มากกว่า
เออจะแกว่งเยอะกว่า
เพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ภาษาฝรั่งเขาเรียก cliff effect cliff ก็คือ
อ
cliff เนี่ยนะ
ืม
effect แล้วมันก็จะโยกเพราะฉะนั้นอาคารที่อยู่บนตามริม
ชะง่อนผาทั้งหลายเนี่ยนะคะ
อันตราย นะฮะแต่ผมยังโชคดีว่าผมเช็คไปแล้วในเรื่องของดินถล่มที่เกิดขึ้นอะไรยังไม่มียังไม่เห็น
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเท่าเท่าที่นั่น สี่จุดสาม นะครับถ้าขึ้นไปห้านี่อีกคนละเรื่องเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
นะฮะถ้าขึ้นไป สี่จุดห้า หรือห้าเนี่ยนะฮะซึ่ง ศักย
อีกแค่จุดสองนี่นะคะ
ศักยภาพของคลองมารุยเนี่ยคลองมารุยเนี่ยสามารถเกิดได้
เออ
ห้าถึงหก
อืม
นะครับแล้ว
ค่ะ
คือถ้า ห้า หก อยู่ในทะเลเนี่ยผมก็คงว่าไปเรื่องหนึ่งคืออยู่ไกลๆเนี่ยนะฮะแต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ
ห้า หกเนี่ยอยู่ที่กลางเมืองเนี่ย อันตราย
อืม
ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควร
อืม งั้นเราต้องเฝ้าระวังกันต่ออีก
ใช่ครับผมผมผมเชื่อว่าในหน่วยงานราชการเนี่ยก็คงเฝ้าระวังอยู่แล้ว
ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ต้องเฝ้าระวังโดยใช้วิชาการเข้าไปประกอบด้วยนะฮะว่าเอ๊ะมันความความถี่ความเข้มมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงอย่างไร
อืม อืม ค่ะ
ณบริเวณที่เป็นต้นกำเนิดที่เราคาดว่าจะเกี่ยวข้องก็คือที่
ค่ะ
แปดจุดหก
อา
นะฮะแล้วมันมีส่งผลกับเรายังไง after shock หมดไปแล้วจริงไหมที่บริเวณเกาะภูเก็ต
ค่ะ
วันนี้ก็ยังเกิดอยู่
อืม อืม
นะครับนะฮะซึ่งอันนี้ต้องเฝ้าต่อ
ค่ะ งั้นวันนี้ชีวิตคนไทยก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะผอ นับจากวันนี้ไปเราคงรอศูนย์อะไรนะคะ รับมือภัยพิบัติที่ผออยากได้เนี่ย <laughs> คงรอไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้จะได้ใช้หรือเปล่า แต่ว่าเราเองเนี่ยเราเราควรจะศึกษาหาข้อมูล ดูดูแลตัวเองศึกษาเองอะไรเองไปก่อนไหมคะผอ
ใช่ครับ
ค่ะ
ณ วันนี้ผมคิดว่าเราจะต้องหาความรู้ใส่ตัวนะฮะ แล้วก็หาข้อมูลแหล่งข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะมาตรฐาน อย่างของผมเนี่ยก็จะผูกกับทางผู้นำของป่าตอง
ค่ะ
จะมีการโทรประสานตลอดเวลา
อืม
เพราะว่าเขาเขาไว้ใจที่เราได้ทำงานต่อเนื่องของศูนย์ทะเล
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าก็หน่วยงานอื่นที่เรามีข้อมูลที่ประสานกับเขาได้อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าประชาชนพยายามจะหาที่พึ่ง
อืม
ที่ที่จะเป็น ที่ที่จะสั่งการหรือว่าบอกว่าเกิดอะไรขึ้นในสังคม หรือว่าในในทะเลหรือว่าในบนบกอะไรเงี้ย
อืม
นะครับซึ่งตอนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจาก ยู เอส จี เอส ก็คือ ศูนย์ทางอเมริกาเนี่ยศูนย์ธรณีเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเกิดที่
ค่ะ
ที่ประมาณ เกาะยาวใช่ไหมฮะที่เกาะยาว
ค่ะ
center อยู่ที่เกาะยาว แต่มาที่กรมอุตุเนี่ยก็มีค้านกันก็คือกรมอุตุจะบอกอยู่ตรงถลาง
อืม อ
อืม
ซึ่งตรงนี้เราต้องมาศึกษาว่าไอ้ความแปรเปลี่ยนของลักษณะศูนย์กลางของมันเนี่ย
ืม อืม ค่ะ
เพราะว่ามันเกิดตื้นแค่สิบกิโลเอง
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันถ้าเกิดสิบกิโลผมว่าความเสียหายมันน่าจะเยอะ
อืมค่ะ
เพราะว่าไหวบนดินเนี่ยมันมีความรุนแรงค่อนข้างสูง
เออค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถ้ามันไหวในทะเลระหว่างสองเกาะนั้นนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วเป็นน้ำตื้นนี่ก็มีมีผลเหมือนกัน
อืมค่ะ
นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เราต้องเฝ้าระวัง แล้วก็หน่วยงานภาครัฐที่
ค่ะ
ทำงานด้านนี้แม้แต่ผมเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเฝ้าไป เข้าไปดูในพื้นที่จริง
อืม
อืมครับ
อืมอืม
นะครับ แล้วก็ทำการศึกษาวิจัยอย่างละเอียด
อาค่ะ
โดย รัฐบาลจะต้องส่งเลยเหมือนกับตั้งหน่วยงานตอนน้ำท่วมอ่ะ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องตั้งหน่วยงานนี้เลยแต่หน่วยงานนี้ต้องมีมืออาชีพอาจารย์มหาทุกมหาลัยหรือว่าจากอาจารย์ที่
ค่ะ อืม ค่ะ
big big name ในการที่จะ แล้วก็เด็กทั่วๆไปนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กที่ที่อาจารย์ปั้นมาเด็กที่ไหนก็ได้
อืม ค่ะ
ลงไปในพื้นที่ โดยเฉพาะทางภาคใต้ก็น่าจะเป็นมหาลัยทางภาคใต้ดูแล
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นกรณีศึกษา ผมว่าอันนี้ก็จะช่วยทำให้ลักษณะของการเฝ้าระวังในเกิดลักษณะของความร่วมมือในเชิงวิชาการที่แท้จริง
ค่ะ อืมมีคนหลายคนสงสัยว่าไอ้ ยู เอส จี เอส หน่วยงานของสหรัฐเนี่ยทำไมไม่เตือนตอนที่เกิดที่ภูเก็ต เพราะว่าเราไม่ได้เป็นสมาชิกไม่เกี่ยวไหมหรืออะไรยังไงคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกครับคือจริงๆแล้ว
ค่ะ
อ่า ยู เอส จี เอส เนี่ยหรือสำนักงานธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาเขาก็จะมีเครือข่ายเครื่องวัดแผ่นดินไหวของเขาทั่วทั่วโลกอยู่แล้วที่เขาลิงก์เข้ามา
เออค่ะ
อ่าแผ่นดินไหวใหญ่ๆเนี่ยเขาจะจับเพราะเป็นประเด็นที่ที่เขาจะต้องเฝ้าระวังของเขา
อื ม
อาจจะมากกว่าริกเตอร์ระดับหนึ่งนะฮะแต่นี้ถ้าเกิดเล็กๆในบ้านเราเนี่ยสองสามริกเตอร์สี่ริกเตอร์เนี่ย
ค่ะ อืม
เขาถือว่าเป็นเรื่องภายในเฉพาะที่เราจะต้องจัดการของเราเองเราต้องมีเครือข่ายของเราเองที่จะเฝ้าระวังเขาเขาไม่มีเวลามานั่งเฝ้าระวังให้เราว่าสองสามริกเตอร์เป็นยังไง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เขาจะดูแต่ที่มันใหญ่ๆที่มันอ่า
ซึ่งกรมอุตุก็ทำได้ดีอยู่แล้วว่าก็จะมีเครื่องวัดแผ่นดินไหวอยู่รอบๆบางครั้งเนี่ยนะฮะการกำหนดตำแหน่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
โดย ยู เอส จี เอส เนี่ยซึ่งได้รับความเชื่อถือมาก
อืม
ถ้ากำหนดโดยเร่งด่วนลงไปเนี่ย
ค่ะ
จะค่อนข้างมีผลกระทบต่อความระวังความความตื่นตระหนกของประชาชนยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆเหตุการณ์นี้ระหว่างกำหนดบนเกาะภูเก็ตกับอยู่ในทะเลต่างกันมากเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
อย่างผมตอนนี้ผมผมผมก็ยังมีความเชื่อว่ามันอยู่บนเกาะภูเก็ตถึงแม้ว่า
อืม
ยู เอสจี
อืม
เอส จะบอกว่าตอนนี้อยู่ในทะเล
อืม
แต่ผมผมก็ต้องไปตรวจสอบต่อ
ค่ะ
นะฮะ อยู่บนเกาะกับอยู่ในทะเลก็ต่างกัน ตอนบางสะพานเหมือนกัน
ค่ะ
บางสะพานที่ประจวบ เกิดที่บริเวณอ่าวไทยกับเกิดที่บริเวณอันดามัน
อืม
แค่ข้ามมานิดเดียวนะฮะ
ครับ
อืม
คนละเรื่องเลยนะฮะ เพราะถ้าเกิดในในบางสะพานเกิดที่อ่าวไทยปุ๊บเนี่ยแสดงว่ามันมันมันจะต้องมีทางต่อเข้ากรุงเทพได้
อืม อ่าค่ะ
การการพิจารณาการวิเคราะห์ก็จะเปลี่ยนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเขาจะต้องค่อยๆค่อนข้างมั่นใจในตำแหน่งแล้วถึงจะ
อืม อ่า
locate
อืม
รวมทั้งพวกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
อาทิตย์ต่อไปอาจจะมีการเปลี่ยนความรุนแรงลง อันนี้เราเคยได้ยินนะฮะจากจากแต่เดิมเนี่ย
อืม
แปดจุดเก้า อาจจะลงมา แปดจุดหก ของของเมื่อวันพุธที่แล้ว
ค่ะ
นะครับหรือตำแหน่งเนี่ยแต่ตำแหน่งจะไม่ค่อยเปลี่ยนตำแหน่งเวลาเขา
อืม ค่ะ
locate แล้วเขาจะ locate อย่างนั้น
ครับ
อืม
นะครับนะฮะครับ
ค่ะ เราฟังอาจารย์ทั้งสองท่านวันนี้แล้วก็คงได้แง่คิดนะคะคุณผู้ชมว่าวันนี้เราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าภัยพิบัติมันจะเป็นเพื่อนเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดใช่ไหมคะผอ
ไม่ไม่ผมอยากจะกลับ <coughs> ผมไม่เชื่อว่าแบบว่าจะใช้แบบไม่ได้อีกแล้ว
<laughs> ค่ะ
คือทำให้เหมือนเหมือนปกติแต่ขอให้แสวงหาความรู้ด้านภัยพิบัติเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
คือคืออยู่แบบปกติกินข้าวแกงทำตัวปกติ
ค่ะ
แต่
แต่ต้องรู้ว่ามันคืออะไรรับมืออ่ย่างไรถูกไหมคะ
อา จะต้องไม่ตื่นตระหนกแต่ต้องรู้ภัยเพิ่มอีก
อืม
อาจจะเหมือนกับฟังเพลงก็มาอ่านข่าวหรือว่ามาดูข้อมูลเกี่ยวกับภัยพิบัติมากขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ฟังแนวเพลงเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อ่าประมาณนี้ครับคืออย่าไปมองว่าชีวิตนี้ไร้ค่าหรือสิ้นแล้วเนี่ยจะต้องเจอภัยพิบัติเราเลยไปมองกันครับ
ค่ะ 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 อ่าค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงแล้วเราก็เอาใจช่วยนะคะคนภูเก็ตว่าวันนี้นอนหลับให้เต็มอิ่มเพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นแต่อย่าลืมว่าต้องหาข้อมูลด้วยนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ